อะไรไม่ได้ถ้าจะสร้างบ้านก็รอให้น้ำเต็มแล้วอยู่ในเรือนแพ
<laughs> พอขุดดินไปหมดแล้ว
ขุดไปหมดแล้วขุดไปประมาณเกือบ20
นะคะ
เมตร
อืมนะคะอันนี้เราสามารถแจ้งดำเนินคดีได้ไหม
นะครับ แจ้งดำเนินคดีได้เลยครับที่ชลบุรีก็เคยมีตอนผมอยู่ชลบุรีสมัยนั้นผู้ว่าสั่งดำเนินคดีหมด
อืม ค่ะ อืม
อันนี้อยู่ในเขตอำนาจของอุตสาหกรรมจังหวัด
ค่ะนะคะนะเดี๋ยวเรื่องนี้เราค้างไว้ก่อนมีสายจากทางบ้านมาแล้วนะคะคุณกุศลนะคะสอบถามเรื่องของรถยนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วใช่ไหมเอา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ เป็นยังไงครับรถคันแรกก็เปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นมีปัญหาอยู่ว่าผมเป็นผู้ครอบครองรถใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็รถน่ะผมได้ขายไปขายไปอีกคนหนึ่งแล้วเขาบอกให้ทำสัญญาโอนลอยไปให้เขา
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่รถคันนี้ผมขายไปเมื่อปี2540 40 40 44
ค่ะ
อันนี้รถนี้ไม่ติดไฟน้องไม่ติดอะไรเลยใช่ไหม
554 554นะ ปี 2554
อืม
โอเค
ค่ะ
แล้วก็คนที่ซื้อไปอ่ะเขาเอาไปขวากเต็นท์ขาย
ครับ
ค่ะ
เอาไปขวากเต็นท์ขายแล้วเต็นท์นั่นขายต่อไปให้อีกคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ขายต่อไปให้อีกคนแล้วก็คนที่ซื้อจากเต็นท์ไปก็เต็นท์ก็ไม่ได้โอนให้เขาแล้วก็เขาขับไปชน
อืม
กับรถของประกันกันนี้
ครับ
ค่ะ
ทางถ้า พอจับไปชนกับรถของประกันแต่ประกันก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายเรียกค่าเสียหายคนชน
ค่ะ
ครับ
และคนชนก็ไม่ไปติดต่อศาลเลยและทางศาลก็ส่งหนังสือมาหาผม
อืมอืม
ผมยังครอบครองอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ฝ่ายทนายของประกันใช่ไหม
ครับ
อืม
ผมบอกผมขายไปแล้วรถอ่ะ
ครับ
เขาบอก
ค่ะ
ไปเอาใบซื้อขายมาแต่ใบซื้อขายอะผมขายไป2
เดี๋ยวก่อน
ปีกว่าแล้วขายไปกับคนอื่น
ผมถามนิดนึงก่อนเดี๋ยวฟังผมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
หนังสือจากศาลมาหรือจากประกันมาเป็นหนังสืออะไร
อ๋อเป็นหนังสือศาลหนังสือศาล
หนังสือศาลว่ายังไง
ว่าผมเป็นจำเลยที่สองครับเพราะว่ายังเป็นผู้ครอบครองรถอยู่
คำฟ้องเขาส่งมาเป็นคำฟ้องแล้วเราตั้งทนายสู้คดีหรือยัง
ค่ะ
อ๋อยังครับแบบว่าส่งมาก็เขาก็เรียกไปบาทแต่ว่าจำเลยที่หนึ่งไม่ไปศาลใช่ไหมผมก็ไปทุกครั้ง
ผมเข้าใจจำเลยที่หนึ่งช่างบิดามันดอนมันไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ค่ะ
ปัญหาในขณะนี้เนี่ยของเราเนี่ยไปตั้งทนายสู้คดีหรือยัง
ยังครับ
เอาล่ะอันนี้จะเสียหาย
ค่ะ
วันนี้ต้องหาทนายตั้งต้องหาเป็นคนเป็นทนายแล้วทำคำให้การว่ารถเนี่ยเราขายเมื่อไหร่โอนลอยอย่างไรแล้วไปยังไงแล้วเราก็ไม่เกี่ยวข้องแล้วเท่านั้นก็ถึงจะสู้ได้
อืม อืม
แต่ใบสัญญาซื้อขายเรามันไม่มีครับเพราะ2 ปีกว่า
ไม่มีไม่เป็นไรรถยนต์ซื้อขายไม่จำเป็นต้องมีใบสัญญาครับส่งมอบรับเงินก็ใช้ได้
ค่ะ อืมต้องมีใบเสร็จรับเงินหรือเปล่าคะ
แต่มันมีปัญหาอยู่ช่วงนี้
ไม่จำเป็นนะครับ
อ๋อค่ะ
ช่วงที่นายปรีชาเจ้าของเต็นท์ขายให้กับ
อืม
นายวิมลที่คนซื้อไปใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เพราะเขามีใบสัญญาซื้อขายแล้วก็ทางทนายของวิริยะประกันภัยฝ่ายประกันนั่น
ครับ
มาบอกผมว่าให้ผมเอาใบซื้อขายเชื่อมโยงกับนายปรีชาและผมไปทำใบซื้อขายกับนาย
อืม
ไม่ต้องทำไม่ต้องทำมัน
ปรีชานะว่า
ค่ะ
ไม่มีก็ไม่ต้องทำ
ทำใบ ซื้อขายย้อนหลังอ่ะ
อืม
ก็นี่ไงก็ว่าคนที่เขาเอาไปชนชื่อปรีชาเหรอ
คนที่เอาไปชนนั่น ชื่อวิมลแต่นายปรีชาเป็นคนขายนายวิมลไอ้ช่วงนั้นเขามีใบซื้อขายกันอยู่
ชื่อวิมล อา ค่ะ
แล้วใบเนี้ยมีไหมใบเนี้ยไปอยู่ในศาลแล้วยัง
อืม
อ๋อใบนั้นใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ก็อยู่ในศาลแล้วครับ
จบแล้วครับ
อืม
หาทนายไปสู้ปกป้องกันตนเองคือบอกเราขายแล้ว
อืม ค่ะ
เราขายโอนลอยรับตังค์มาเรียบร้อยแล้วแล้วคนนี้เขาขายต่อ
อืมๆ ค่ะ
เพราะงั้นถ้าคนที่เขามีสัญญาซื้อขายเขาเอาไปขายโดยที่เราไม่ได้ขายเขารับของโจร
อืม อืม นะคะ
เข้าใจไหม
ไม่เลยแต่ใบมันมีอีกสัญญาอีกใบหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรไง
นายปรีชาทำย้อนหลังมาให้ว่าเขาได้
โอ้
ค่ะ
ซื้อรถจากผมไป
อย่าขอร้องเลยนะผมขอร้องเลยนะไอ้เนี่ยคือการสู้คดีแบบโง่ๆถ้าใครแนะนำอย่างนั้นน่ะ
อืม ค่ะ อืม
เอาความจริงเป็นหลักครับกระบวนการยุติธรรมต้องการความจริงเขาไม่ได้บังคับสมมติผมจะซื้อขายรถนะครับให้คนนี้มันก็ไม่ต้องทำสัญญาเอาตังมาเอารถไปแล้วจดทะเบียนโอนลอย
ค่ะ อืมๆ ค่ะ อืม ใช่ อาใช่
นะครับ
ครับครับครับแล้วคุณเอาไปขายต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับ
ใช้ได้แล้ว ใช่ทีนี้คนที่เขามันมีใบสัญญาซื้อขายรถคันหมายเลขทะเบียนของเราเนี่ยให้กับอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
คำตอบมันอยู่ตรงนั้นนะครับคุณขายได้อย่างไรเอาคนนี้มาเป็นพยานคุณขายรถของผมไปได้อย่างไรเขาก็บอกเขาซื้อมาโดยชอบ
อืม ค่ะ อืม
ซื้อมาจากใครแล้วก็มันก็ต่อเนื่องไม่จำเป็นต้องมีสัญญาซื้อขาย
ค่ะ
เข้าใจไหม
ครับครับครับ
อืม เราก็หาทนายอย่างเดียวไปปกป้องสิทธิ์อืม
ต้องหาทนายสู้คดีถ้าไม่มีทนายหรือยังไม่สามารถหาได้ก็ไปลองขอความช่วยเหลือจากสภาทนายหรือไม่ก็ไปที่เนติบัณฑิต
ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ที่ไหนล่ะครับเนี่ย
ผมอยู่สงขลาครับ
อยู่สงขลาค่ะ
อยู่สงขลาลองไปดูที่ศาลจังหวัดสงขลานะ
เมื่อเพราะว่าคือศาลมันขึ้นศาลจังหวัดตาอำเภอนาทวีครับ
อ๋อไปขึ้นศาลนาทวีใช่ไหมก็ไม่เป็นไรก็ลองหาทนายที่สงขลามีพรรคพวกมารู้จักก็ให้พรรคพวกก็ช่วยทำให้
ค่ะ อืม
คือผมแนะนำอย่างนี้นะไปเขียนคำให้การเราต้องมีทนายที่เขียนคำให้การแล้วเราไปสู้คดีแล้วเราอ้างคนที่ขายรถคันนี้ให้กับคนอื่นไปเนี่ยมาเป็นพยาน
ค่ะ
แค่นี้เราก็หลุดพ้นแล้วครับไม่ต้องไปทำสัญญาไปทำสัญญานะแล้วเขียนผิดนะแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเอกสารเท็จปลอมเอกสารทีนี้คุกมารออยู่หน้าบ้าน
อืม ค่ะ อืม ๆ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
นะคะ
เข้าใจนะ
ค่ะ เข้าใจนะคะ คุณสุกุศล
เข้าใจครับเข้าใจครับ
โอเค
ค่ะ ลองหาทนายดูนะคะ
ครับครับ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับทีนี้ผมเตือนเพิ่มเติมนะ
ค่ะ อืม
สำหรับท่านที่มีรถแล้วจะขายรถ
ค่ะ
แล้วไปขายให้เต็นท์หรือจะขายให้ใครก็ตามใจ
อืม ค่ะ
นะแล้วเขาบอกให้เซ็นใบโอนลอย
อืม
กรุณาถ่ายใบโอนลอยนั้นไว้ด้วยหนึ่ง
อ๋อเก็บไว้ด้วยกับเราตัวเราเอง
ไม่เก็บแล้วล่ะจะไม่เก็บแล้วล่ะถ่ายใบโอนลอย
เออ ๆ ค่ะ
แล้วถ้ามีสัญญาซื้อขายด้วยก็ถ่ายสัญญาซื้อขายด้วย
อืม
สัญญาซื้อขายใบโอนลอยสมุดทะเบียน
ค่ะ อืมๆค่ะ
สามหน้าเนี่ยเย็บติดกัน แล้วทำหนังสือปะหน้าเรียนนายทะเบียนขนส่ง
อื
จังหวัดที่เราจดทะเบียนแจ้งว่า
ม คือให้ชัดเจนไปเลย
รถคันนี้เราได้ขายให้กับนายคนนี้คนนี้โดยจดโดยทำเป็นโอนลอย
ค่ะ อื ม ๆ ๆ
นะและส่งเป็นไปรษณีย์ตอบรับมีสำเนาเก็บไว้อีกฉบับหนึ่ง
อืม อ๋อ ค่ะ อันนี้คือส่งให้เรียบร้อยแล้ว
ส่งให้นายทะเบียน
เป็นการการันตีด้วยว่าเราขายโอนลอยไปแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้นะคะอาจารย์อืม
ครับ ครับก็ ไม่รู้ไง ก็นี่เงี้ยขนส่งเขาเอาไปอ้าวขายแล้วเมื่อไหร่มาจดทะเบียนเขาก็เก็บไว้
ค่ะ
เนี่ยเขาจะเก็บไว้
อืมอืมอืม
เห็นไหมเหมือนกับเราอายัดที่ดินเราแจ้งที่ดินอย่างเงี้ยปลอดภัยครับทำอย่างเงี้ยปลอดภัย
ค่ะ อืมนะคะ
นะ
มีอีกสายหนึ่งค่ะ
<laughs> อ้าวเชิญเลยครับ
อันนี้ปรึกษาเรื่องมรดกนะคะ คุณพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
คือตอนนี้พี่เป็นโจทก์
อืม
ร่วมกัน แจ้งความกับผู้จัดการมรดกแทนลูกอะค่ะ
ผู้จัดการมรดกเป็นใคร
ค่ะ
ค่ะ เป็นลุงของลูก คืออย่างนี้นะคะ
ใครตายก่อนเดี๋ยวต้องเล่าผมก่อนใครตาย
ค่ะ อืม
คือ สามีนี่เสียเมื่อปี52
สามีเสีย 52
ค่ะ
แล้วแม่ของสามีเสียปี53
แม่เสีย53อ่ะ
ค่ะ แล้วก็ ไอของแม่สามีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้แบ่งมาให้ทางเราค่ะ
ค่ะ
แล้วลุงเนี่ยเป็นผู้จัดการของใครอ่ะของแม่ใช่ไหม
ของแม่สามีนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อืม
ทีนี้จะถามว่าเราไปแจ้งความว่ายังไง
แล้วก็ไป ติดต่อทนายทนายเขาก็ เอาไปไอ้นี่มาให้ดูไง
อืม
งานรับฟ้องของศาลจังหวัดสงขลาแล้วว่าร่วมกันแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานกับยักยอกทรัพย์มรดกค่ะ
อ๋อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้จัดการมรดกถูกไหม
อืม
ค่ะก
ค่ะ
ครับ
ับอีกสองคนนะคะที่เขาเหลืออยู่สามคนพี่น้องค่ะ
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้จะ
เขาตกอีกเขามีพี่น้องหกคนเสียไปสาม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เขาก็แบ่งกันเฉพาะสามคน
อื
ก็เขาได้รับหมายศาลนี้นะคะ
ม
ครับ
ค่ะ
ที่ดินที่ว่างๆอยู่ แล้วก็บ้านที่ว่าเมื่อก่อนว่างๆเขาก็ประกาศขายเขาก็มาถมที่
อืม
อืม
แล้วก็เขาก็มา อะไรเขาเรียก ให้คนอื่นมาพูดแบบว่าเขาไม่ให้หรอก
ค่ะอืม
อืม
เขาจะไม่ให้ทางเราเลยเขาบอกเขาให้ทนายกับอัยการดีกว่าเขาพูดอย่างนี้
โอเค แล้วทีนี้
ค่ะ
จะถามผมว่ายังไง
ถามว่า แนวโน้มของคดีจะเป็นยังไง
ช
อีกนานไหม
อืม ค่ะ
นะครับ
กว่าเรา
อืมอืม
จะ
ค่ะ
ลูก 3คนเนี่ยเสียก่อนแม่หมดใช่ไหม
ชนะหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูก3คนเนี่ยตายก่อนแม่ทุกคนใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เพราะงั้นมรดกของคุณแม่ต้องแบ่งเป็น6ส่วนครับ
อืม
ต้องแบ่งเป็น 6ส่วนนะคนเป็นได้3คน
อืม ค่ะ
ของคนตายเนี่ยเข้ามารับมรดกแทนที่ลูกเขาต้องเข้ามารับมรดกแทนที่เพราะฉะนั้นถ้าคนพวกนี้เอาไปหมดนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถือว่ายักยอกทรัพย์มรดกครับ
อืม ถูกแล้วตามที่คุณพัดใช่ไหมคะคุณพัดฟ้องนะคะอืม
ใช่แล้ว แล้วไปกลัวอะไรไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้เราอะค่ะเขาบอกเขายอมให้อัยการให้ทนายดีกว่า
อ๋อกลัวว่าจะไปทางนู้น
อัยการก็ไม่เอาแล้วครับ อย่าไปใส่ใจมันเลยนะคือยังไงเสียเนี่ยเขาก็แพ้ครับ
ค่ะ อืม อืม
คือสมมุติว่าคุณแม่เสียก่อน
อืม
เราก็รับมรดกแต่ถ้าคุณแม่เสียทีหลังเราเสียก่อน
ค่ะ อืม
ลูกหลานของเราเนี่ยขึ้นมาแทนที่ถ้าลูกหลานเราไม่มีก็เราก็ถูกตัดสิทธิ์
อืม ค่ะ
ทีนี้มีลูกกับสามีไหมครับ
ค่ะค่ะ
มีลูกใช่ไหมคะ
มีใช่ไหม
มีลูกหนึ่งคน
อ่า
เนี่ยคนเนี้ยมารับแทนสามีลูกเราเนี่ยจะไปรับแทนสามีไอ้ตัวเราน่ะรับแทนสามีไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ลูกเราเนี่ยรับแทนสามีเลยเข้าสวมเต็มที่เลย1
อืม
ใน 6 ส่วน
ค่ะ อืม
แล้วเขาฝ่ายจำเลยเขาจะสู้ยังไงคะ
เขาก็สู้ไปหน้าด้านๆไง
<laughs> นะคะ ค่ะ
ก็ดันทุลังไปเนี่ยถึงเวลาศาลก็เห็นแล้วอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเขาก็ตัดสินได้แล้วครับ
อืม
อ๋อค่ะค่ะคือพี่ก็กังวลนะคะ
นะไม่ต้องไปตกใจหรอก
ค่ะไม่ต้องกังวล
คือเราพิสูจน์
ว่า
นะคะ
ระยะเวลาการตายก็พอแล้วนะ
อืมอืม นะคะคุณพัฒน์ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะไงมันต้องแบ่งตาม6ส่วนนี้อยู่แล้ว
แบ่งตาม6 ส่วนครับแบ่งตามนี้แต่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้แบ่งตามนี้แน่นอนนะ
นะคะ อืม อืมนะคะไม่ต้องกังวลยังไงก็ชนะนะคะ
โอเค อ่ะหลุดไปแล้วก็สบายใจ
ค่ะนะคะ อืม
คือบางทีท่านก็มีทนายแล้วแต่ท่านก็ไม่ค่อยมั่นใจเนี่ย่
ใช
ตรงเนี้ยคือผมเองก็ต้องบอกนะ
อืมอืม
เพราะนั้นเราก็ไม่ใช่เป็นคนวิเศษเก่งอะไรไม่ใช่เพียงแต่ว่าประสบการณ์แล้วเอาหลักการมาคุยกันก่อนแล้วมันก็จะได้อย่างนี้แหละ
ค่ะ อืม ค่ะอืมนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะส่วนท่านผู้ชมมีประเด็นต้องการปรึกษาปัญหากฎหมายกับอาจารย์ประเมศนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์ขึ้นหน้าจอขณะนี้นะคะ
นะอ้าว เชิญครับ
02-388-3837-9 ค่ะ
ครับ